สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ เช้านี้เราอยู่ที่ ริมแม่น้ำปัตตานีครับนี่ครับ ริมแม่น้ำปัตตานี บรรยากาศเช้าๆนะครับ ก็จะเห็นพี่น้อง ประชาชนนะครับ ออกมา วิ่งออกกำลังกายกันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเรานะครับ ก็คือ สุขภาพ อย่าลืมนะครับ ร่างกายของเรานะครับ ต้องการ การออกกำลังกายเพื่อกระตุ้นกล้ามเนื้อนะครับ จิตใจที่เข้มแข็ง ต้องอยู่ภายใต้ร่างกายที่แข็งแรงนะครับท่านผู้ชมครับ ส่วนมากเห็นดูนะครับ ก็จะมีทุกวัย นะครับ ทุกวัยทุกอาชีพเท่าที่ผมเห็นนะครับ ก็เช่นเดียวกันครับ ภัยทางออนไลน์ ก็ทุกเพศทุกวัยทุกอาชีพนะครับ ถูกหลอกลวงมาแล้วทั้งสิ้นนะครับ เพื่อเป็นกรอบป้องกันตัว ก็อยากจะนำเรียนพี่น้องประชาชนถึง กลโกงของคนร้าย ที่แฝงมากับ ออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น แอปพลิเคชัน Line Facebook นะครับ ทุกอย่างนะครับ โทรศัพท์ คนร้ายก็จะใช้กลโกงนะครับ หลอกให้เรากลัว นะครับ หลอกให้เราโลภหลอกให้เราหลง สั้นๆนะครับ หลอกให้กลัว หลอกให้โลภหลอกให้หลง กลัวอย่างไรนะครับ ถูกหลอกจำนวนมากนะครับ เช่นบอกว่าเราเนี่ยมีใช้เงินบัญชีที่ผิดกฎหมาย ต้องให้โอนเงิน ไปให้คนร้ายซึ่งปลอมตัว นะครับ อ้างว่าเป็นเจ้าที่ตำรวจ เจ้าที่ฝ่ายป้องกันปราบปรามยาเสพติด ฝ่าย ฟอกเงินนะครับ ให้เราโอนเงินไปเพื่อตรวจสอบ หลังจากโอนเงินไปแล้วก็ถูกหลอกทันทีนะครับ นี่คือหลอกให้เรากลัวนะครับ หลอกให้เราโลภนะครับ เช่นนะครับ มีแอปพลิเคชันส่งเป็นลิงก์มาทางไลน์นะครับ อ้างว่าเป็น ของลิงก์กรมบัญชีกลาง บอกว่าเราเนี่ยซึ่งเป็นข้าราชการเกษียณ มีเงิน บำนาญเพิ่มเติมจากการคำนวณของกรมบัญชีกลางผิด จากนั้นก็จะให้เราเนี่ยครับทำรายการธุรกรรมทางการเงิน ซึ่งก็คือ เข้าทางคนร้ายนะครับ เป็นการหลอกให้เรา ทำธุรกรรมทางการคือโอนเงินไปให้กับคนร้าย เพราะฉะนั้นต้องไม่โลภนะครับ โลภอีกแบบนึงก็คือการลงทุนน้อยๆได้กำไรสูงเร็วนะครับ ลงทุน ร้อย ได้กำไรหลักร้อยในเวลารวดเร็วนะครับ ต้องไม่เชื่อนะครับ ต้องไม่โอน ต้องไม่ร่วมทุนนะครับ นี่คือโลภนะครับ หลงก็คือใช้ รูปโปรไฟล์ หล่อ รวย หรือ สาวสวยรวยนะครับก็จะหลอก เพราะฉะนั้นนี่ เข้ามาตีสนิทกับเราทางออนไลน์ หลังจากนั้นก็จะหลอกลงทุน หลอกโอนเงินนะครับ อย่าลืมนะครับ หลอกให้เรากลัว หลอกให้เราโลภหลอกให้เราหลง ต้องไม่ เชื่อไม่โอนนะครับท่านผู้ชมครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ เช้านี้ก็ดูบรรยากาศ ต่อเนื่องไปครับ นี่คือแม่น้ำปัตตานีครับ ที่เห็นอยู่คือสะพานศักดิ์เสนีนะครับ ข้ามแม่น้ำปัตตานี ด้านโน้นคือสะพาน อีกฝั่งก็คือสะพาน เดชานุชิตครับ ท่านผู้ชมครับ ครับด้านโน้นคือสะพานเดชานุชิตครับ